ใส่ข่ายปลาซิว ได้กินบ่น้อ <laughs> บรรยากาศแบบบ้านๆครับ หากินแบบบ้านๆครับ ข่ายปลาซิว ได้กินบ่น้อ
หนูว่ามีปลาแท้ๆนี่หนูเห็น
มีบ่
ปลาซิว ปลา
มีอยู่บ่
ไปที่ ไปที่ ห้ามเหยียบหอนะ รู้ไหม หมายถึงว่าแห ใส่รองเท้าในน้ำดีกว่า เพราะว่าหนูเหยียบแต่ก้อนหิน มีแต่ก้อนหิน
มีปลาบ่ล่ะ
อาจสิได้บ่หลาย อาจสิได้บ่หลายคือคิดนะ เนี่ย อันนี้คิดเลย
โดด โดด
สนุก อือหือ อือ
เข้าไปใกล้แล้ว มีปลามันสิล้ม
รองเท้า
เอาเลยล่ะ
ลองจับ
มีอยู่บ่
จับ
ไหน
มีแต่หอย
อย่าบอกหอย ปลาซิวบ่มี ไปลง ไปลง
บ่มีแล้วเราสัก
ปล่อยไว้ก่อน ปล่อยไว้ก่อน
สาวว่าสิใช้แล้ว ไม่ค่อยลึกเท่าไหร่ ส่วนอุณหภูมินี่บ่ค่อยลึก
อย่าเล่น อย่าเล่น ปล่อยเลย
โอเค ไม่มีหรอก อาบน้ำเล่นหรอ
โอ้ย โทษว่ะ
ว่ายน้ำแข่งกัน โรงเรียนคือต้องเฮ็ดจังซั่นน่ะ ให้ในความเห็นของคนมา
ฮะ
เห็ดจังสัน ปลาซิวมาเถอะปลาซิวให้คนได้กินเขาเนะ
อืม ไม่ได้คิดก่อน
คนหิวเขา ปลาซิวตัวน้อยๆให้คนกินเถอะปลาซิวกินคนบ่ได้เนาะ
อืม
เอ้า
ไม่ใช่อะไรก่อน
เจ็บ
เล่นไว้ก่อน
ไม่ยังจะไปไหน
นั่งเบิ่งดู
เจ็บ พอแต่สิไปน่ะ ที่แรกหนูนึกว่าสิไปหน้าเหือ เพราะว่าหน้าเหือน้ำหลายเลย
น้ำหลายบ่ปลาซิวหลายบ่
น้ำ ปูบอกว่าคือสิมีแต่ปลาซิว
เนี่ย
เออปูขายป่ะ ปูขายป่ะมาเลย
บ่ ยกไปไว้สั่นละ จักหน่อย
หนูก็เหยียบไปนะ
มาสักขายปลาซิวครับเพื่อนๆใส่ขายปลาซิว
บ๊ายบาย
ได้กินบ่น้อ <laughs> บรรยากาศแบบบ้านๆครับหากินแบบบ้านๆครับ เราจะเอาปลาซิวไปก่อยจักหน่อยครับผม ใส่หมดแดง
คนประเทศนอกเขาก็เฮ็ดไป
เนอะ
บ้านๆเนี่ย
ขอบคุณทุกท่านครับที่มารับชมครับเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับรอลุ้นครับผมว่าสีใดบ่ครับ <laughs> ปลาซิวน้อยบ๊ายบาย